ครับก็มาดูวิธีการตกร่องนะครับ อันนี้ชิ้นงานที่เราจะตกร่องนะครับ พอเรารับมีดรับมีดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ตั้งมีดนะครับให้ได้ศูนย์นะครับ หรือต่ำกว่าศูนย์ได้นิดหน่อยนะครับแต่อย่า ขึ้นเหนือกว่าศูนย์นะครับ ตั้งเสร็จแล้วเราก็จะใช้รอบประมาณ อ่ารอบเบาๆนะครับ แล้วก็ผมใช้รอบประมาณ สามร้อยสามสิบนะครับตอนนี้ มาลองดูกันครับถ้าเรากินไม่เข้าเราก็ ปรับรอบนะครับตาม รอบเนี่ยจะ ไม่เหมือนกันนะเพราะว่าชิ้นงานเล็กชิ้นงานใหญ่เนี่ยเราเราต้องคำนวณนะครับใช้สูตร V เท่ากับ pi dn ส่วนพันนะครับเดี๋ยวลอง มาดูสาธิตวิธีการตกร่องนะนะครับ ตอนแรกเราก็เปิดเครื่องนะครับแล้วก็ เวลากินเราก็ป้อนเข้าไปช้าๆนะแล้วก็มาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะผมก็ไม่ไม่เคยลองกันนะครับ นะครับ ค่อยๆป้อนนะครับ เราป้อนไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เราก็จะแหวกซ้ายแหวกขวานะครับถ้ามันดังก็คือ ถ้าไว้เฉยๆเนี่ยมันจะไม่กินนะครับเราต้องป้อนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ป้อนเข้าไปเรื่อยๆนะ นะครับ เห็นไหมแล้วก็มันก็จะกินนะครับตาม ที่เราป้อนไป นะ ป้อนถ้าเกิดร่องเป็นร่องที่ลึกเนี่ยมันจะมีการเสียดสีเยอะนะครับเราก็จะแหวกซ้ายแหวกขวาครับ ตามชิ้นงานของเราอันนี้ผมแหวกซ้ายแล้วก็ไปแหวกขวานะครับ แล้วก็ป้อนไปตรงๆนะครับ นะครับแล้วก็วัดชิ้นงาน ครับมีเสียงก็ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่า มีดอาจจะไม่คมนะ หน้าหรือหน้าสัมผัสมันเยอะไปมันก็จะไม่กินนะครับกับมีด มีดกว้างไปเนี่ยมันจะเสียดสีเยอะแล้วมันจะสะท้านนะครับ อันนี้กินไปนะครับมาดูกันว่ากินไปเรื่อยๆเป็นไงก็ แหวกซ้ายนะครับตามขนาดร่องมันแหวกขวานะครับ กินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือวิธีการ นะกลึงตกร่องนั่นเองนะครับก็นักเรียนก็สามารถไปทำตามได้นะครับ กินไปลึกๆนะครับ นะ ถ้าเราไม่กินเนี่ยไว้เฉยๆเนี่ยมันก็มันจะเสียดสีไง แล้วก็ทำให้มันร้องได้นะครับ ถ้าเรากินเนี่ยก็กินได้นะครับ แต่อย่ากินลึกไปนะครับเรายังแหวกนะครับตามขนาดร่องของเราด้วย ที่เราเลเยไว้นะครับแต่อันนี้ไม่ได้เลเยไว้นะนะครับอันนี้สาธิตเฉยๆนะครับโอเคครับมีคำถามก็คอมเมนต์มาได้ครับ